มาอดเช้านางสุดพดีพี่น้องเมื่อกี้ว่ามาแบบอันมาเมียกอยู่บ้านใหม่บพราะขำแล้วก็เลยมาแบบัปปลามาโศกพอดีพอดีเคสอันอันมะกรวยก็เลยอยากกินตำมะกรวยยังบเ่ทันกินหอยเข่ามาซื้อตำมะกรวยแล้วก็มาแวะแท็บจริงหขาเอาวันบอนหนังมาให้พระอาจารย์เพิ่อนทะเลแล้วก็เลยมาแวะซื้อตำมะกรวยเจสิเขาก็กินเข่าดูเห็นเลยเข่ากับ ไปเบียร์กระสือที่ราเรกโหลดทำบินนด,ดนงเด้ออาจารย์คำลาบอกไปแล้วเนาะจัดไปคิดหน่องเราก็อัน,อนามาสั่งตำยังก่อนหน้านี่ยตำสั่งตำมะกรุ๋ยกินบ่น้ำนี้เอาไปถวายที่คุกคุณตำกัวทันนี้ได้เลย <นะ S 2> เอื่อยทั้งน้ำทั้งยันแบเดียวเดื่อเท่าไหร่ นี่มากว่วยทั้งตึงทั้งจะทั้งใหญ่ทัทงง้ทงตึง <c oughs> แซ่บนี่ อันนี้คือมาปวยท่นีมวยท่นีินสบายดีบคือห้าก็เห็นหนาเห็นตาไปทางไหนมาเป็นบางี่นี่ค่ะองคนจังไปทางไหนมาคอยน้ำหารน่งนางผักพรอนยักอลไหไรฮากดิปคุณได้อยางหูความหลับมือีนเบาลากรบพรอไปทางไหนามหลาไรเดอยูบน่นอนได้เมียเขาสิมหอออกคน มันจะอันตรายเลยนะบอสบอกไอ้ลิเอิร์นบอกว่ากับบอสยินเนาะไปอยู่ทางในตู้ทางใหนมาผ้าบบาพรกันมาแก้บ้าเอาไปปุ๊บไปปุ๊บปอยถือกำลังไล่ขามมือน่านเด้จนเปลี่ยนตัวเองเป็นคนละคนมื่อนี่มื่อแรกมื่อนี่คือชีวิตเปลี่ยนตัวเองไปเนาะ ยังเป็นเจคือเก่าก็ได้ว่าเมื่อนี้โตมาแกะมาปดแต่โบแมนบอเส็เลยายดีเรล่าเอาเริ่มเป็นแล้วแหละหน่อยไปไหมเป็นมะเฟือเลย่วงดิกินมะเฟืองัะกัดมะลเมื่อเมื่อวันวันเจคืเก่าอ่ะเป็นมะเกัดมะลุแบบเพชรนี่เผื่อมันเพชรถ้มันเพชรแสดงว่าบริสุทธิ์องดั้มือเกลือนี่มันร้านบอ เรก็ังยาเนไงครเ้มข้าเบียเป็นตะเซ่ใช่ป่ะบ่พอดบ่อยาบว่าขาวเบียรเค้ามากินข้าเบียร์เป็นตะเซ่ใช่ป่ะง่เลยง้อคนจะลำ เกมีทําำเองคุณคุณมีนี่เขาบอกคุณเขาบอกคุณมีนี่หมักอาหารกันกินเนาะการสาก่าที่ส่งเนาะฮะข้าว่าใส่ลายแซบลายใส่ลายเสียบลายวะต้องแหน่อยวะใส่บบบนั่ีวะสานตํากล้งทันนี้เรือต้มกุ้เนาะนกาสดมัดดีอันนี้มันจะกัดกระพาะ ตะเตตอเตอเตอเต๋อเตเออะจแซ่บใช่แได้าเด้อมาส่งซีมเนี่ยตนนาบ้างา่งมั้งจตามาีมเาเาส่งฮยไลน์เิ้เบิ้ลเมย์คอยาหาซีเมยหากินเลยเอออยฟังเมอ่ะมอยานนู้นนะตักให้เด้อแซ่บีแซ่บเตห จะไปไทยไปที่ไหนครับไปไหนก่อนเห็นมือส่งไปไะไรซดอยู่มือนำมรรคานคอนเสิร์ตพี่ใส่พูดอยู่ประเทศไทยเไาไดนบ้าน่าหอมเป็นคนไรบ้านสวัสดีเด้อสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ยี่บุญสุเราเหรวทุกคนเบาทำลาทุกคนเหรอกินเลรอกินโตตรงว่าเออเออบป่วกงไม้เึ่งมาเต่งนั่นเริ่มจะเป็นบ้าแล้วจะปวงอะไรจะพูปภาษาเทยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปหลายอย่างเลย

ความพอใจความล่ลยล่กินข้าวอยู่เลยคิดถึงเกิดน้อยมากๆา้อางสายอะไวเนี่ยมบบนี้ยางไปดูลูกพี่ มันแดดเนาะแดดแห้งจนไปบวมหอดเลยครับดีมากวิโนเออครับผผู้จัดการน้องทำหลาเนาะแมนแคบเดียวของเราด้านเนาะเมื well, nice, no like ่อก like ี so, s <S ้เขาอยู่เฮือน้ำคงกินลาอยู่สบายดีหม่อมพ่อลูกพี่ลูกพี่ยังบัวเริ่มบัวได้สบายดีสบายดี พ่อนเนาสบาสดีลูกสาวอ่ <ingt> อ <jogo S 3> <น>ะพ่อพ่อไอยอบพอลินเดอทุกคนเนาะยอพอลินดียแฟนี่กินเล้กาแฟอ่ทำเจมันจะเลี้ยงเจมันจห้เาอไได้แดเงินทองทอยเลี้ยงเลี้ยงห่กาแฟเท่าไหเจฟอนบอดามาปาันะ้นเขาดยทุกน <ussen> ึ่งเป็นการคุ้มครอติบ ค่ะึ้นคอนเสิร์ตนะนี่กาแฟเราหลีอันนี้เรื่องไหนกูได้ิงานังมส่งมีจะคนมางส่งเกนะนส่งมาจากคนเป็นเรื่องนันนะแม่แมมันหลายคนโพสม่ลายคนโพดเอาเอาเอานมีก็ได้ชจะอไก็ได้ม่จะคนไหนจะคนอดชีปอบงนับเดินหนึ่งสองสามสี่ห้าหเจ็ด 8ป1เก้าซเบจบป้ามะฮวานี่กะวัดมณีสุกกมีเจมีเนจมีนั้นเจมีละีเจมีลัที่หาะด้เยโอ้ยบ่บ่ธรรมดานลี้นส่งโอ้ยไอ้เุญเนนเรียกทิมงานอาุณเจมนเขาตกหมวกกับใจลายๆเนาะนี่ข้าว่าเล้วว่บเห็ดบุญนวัดนี่เมื่อกี้นี่เขาเลียงหน้ามันน้ามันไม่ออกเลยคนก็เลี้ยงเขาคืนนี่บมากมันน้ำแตกนี่น้อง เอเห็ดดีเดีร์ต้นเดอร์แม่ดีเดอร์ดีนโน่แก่เดอรเห็ดเ้าลัดเ้าลวดเจถึงเลขอ่านล้านหโตโลดแปดร้อยล้านซื่อในเดอแม่เล็กเปนพเดอเดเลข้องยๆม้อเลได้เรียงสยล้านมากเจ้าแล้วเจมือแล

ถวายหนามครูบ้านคับแม่ขาอยู่หันแล้วก็ทีมงานคนเห็ดอันนี้เล่าคนมาเลี้ยงหนามเขาต่อซ้ำกันคือหวานอร่อยสดชื่นอันนี้อันก็หายดรอปให้พรให้พรพื้นครับนมาลายเนาะวัดนี้เนาะเป็นให้ส่งพรพื้นกับเนาะพอมากแต่ละเทื่อเข้ากับถวายหนามตลอดนะคุณกับถวายเข้าวัดนะจะซื้อให้เขากินนี่แหละเขาจะบุญมากทำไมบนนี่หละ คุณเห็นกับตาเลยนะแม่เน่บุญเห็นกับตาไม่ได้เห็นฝาดไอันเ่เนาะกจายลายๆกไปายเกือายดีเลเด้อเ้ด้ยสาเลดลนงชุมงานแต่เฮาคันมะดองเล็กไหมยังไม่ได้เอาเคลายดีแต่ว่าแม่ค่าเศ้าคลายแม่ยังกระแชกก็เลยคายดีโอ้ยาวจบเจอๆันอกมืเล่นเล็กมเลืับหลามายามแต่ก่อนเล มือแรกเลขแมวคนออกนี้อย่ามาทำบุ uh> <t uh> <t uh> <t uh> mm ๊กขอนเลนเดอร์เขายากวันาติคนมาขอเลขยกยันแม่เลขเขาจะมาเจ้าแมวแมวยังแมวบ้านหรือแมวแมวป่าแมวป่าแมวสิบแปดเออแล้วก็อันเอาอันเอาตันั่นน่ะแปดเก้าเซนบอกคำลาบอกเลขได้ถือได้มือนอ่าหาอันสี่เออสี่แปดศูนย์อได้เนาะ มีเบอร์โทรมาร้านหน่อยนะบอกกินนี่หวเห็นอยู่วันว่าคุ้ยตัวเดียวกินปูเทีนสวรณเออหวานหวานลูกแกเดียคันถึงมาเลขกช่ไอู้เด้อญาติโอเคนะเออีลีได้บางคนเขาจะสูงพูนเป็นล้านพูนพักปูเอ้ยปูให้ลูกให้ล้านใหไม่ได้สงไม่ใช่เด้อปูเด้อให้ออกไหนไ มันชาเลยเลกบินเอาเลขกฝ่ายรถห่อบินเอายถจไดมให้มือหนส้นกันซื้อเล็หนนาขอบใจเลยขอบใจลาร้ายเฮงเลยรวยาใอหลายการเป็นสุขคนมาสุดก่อนพมาถึเลขหลายเลยมาอีกที่ช้อกระถึออีกมาเถอดที่ช้มบัารนี้ให้400ล้านไปเลยถือๆๆ อาตุแหละเอ้าเอื้อยเข้ามาเนี่ยถึงสิบกว่าล้านบันี้เข้ามาิบเจาบหเขาบ่อใจบุญส่งวันแรหาแหละบุญส่งนี่ใจบุญตลอดบุญส่งนี่ผมเคยใจกินไหลเขื่อไดเคยได้ยินจเขือใจบุญตลอดบุญสรงวันนี้เด้อจ้าาแต่ละเถ้าตงได้พม่น้องเดินทางปลอดภเด้อใจเด้อลายเด้อดีลยจเลกน้งเ็วยที่สุดเลกอ่ะแมวแมวแมวสมูนแแมวอ ขัดคมอคัดผู้คนทนคัด้โซกแล้วออกแล้วแล้วก็ยังมาาูกได้เขาีได้อยุ่บ้านเขาเขาได้บอกเลขคือหนึ่งแม่เลขย่ายแต่ว่าเขาอุ้มเขาอุ้มก็ไมีแห้งมาบ่อนั่งเขาอุ้มก็มีแห้งาบ่ก็เอุ้มอุ้มด้เลยมันจะยานเราอันนี้ยานย่อมยอมเลยตัวนี้ตามนาโซ่ โบแมนแมนแล้วอยู่วัดป่ามหาสุขตอนนี้นะอยี่วัดป่ามหาสุขในใช้งงานจำฮาโอ้เก็กแหวได้เนาะได้ได้พุทธลับขึ้นมาไหวด้พุทธลับขึ้นไหริุดไวนันตาีคนกลาทักสิทธ์เนาะแต่เป็นแรงเนี่ร้อนรุนนเนาะอ่าเด็กันว่ครนคนเนาะวยังมาน้องเวเล็กดเนาะน่ซีน้ำมึนข้าวน้ำหอมผลม้าวขล่าสาวิบงุงามเ็หลมีังไเนาคนปนแต่งหน้าแต่งตาพี่น้องเอ้ย ลาเล็กรถนั่งหละธรรมดาออกเชื่อออกซ่ากัแตงหนาแตงตาลรบอแล้วล็วราะธรรมเนมาาซัเราส่หาไจถ่ายเล็กรถแบบแบบคันนอกให้จากขึ้นแสดงไปลองไปล่ำแล้วเขาแตงันแบบมาแบบสบายสบายเห็นคนเป็นคนสบายสบายเป็นคนสบายสบาย ขึ้นมาทางผาลานอีกไกลโอ้เออเข้ากายแล้วเขามาทึงแท่งพุ่นเหล็กเข้าจนหอดหวันไม่โชคเลยครับแล้วหวันนี้ลืมเลยเบรมบอกซุปเปอร์โหลดพันยูวาอันคล้ายจอกสอะไรก่อนหน้าอยู่นี่นะจอกบท้นหาพันแป๊บซี่ดิ อันแบบส่หสิบสองโอ้น <tinc S 1> ้ามันกาแฟนมาชิมหายแสดงว่าเจมี่นี่เปนน้ำเฮาลายเ้นี่เนาะเจมี่พอมครอันนั้นดันท่านไปแล้วเพื่อกะไดขึ้นคือเก่าเลยตั้งมะล้วยขได้เลยหรือตั้งมะม่วงเขา้ตั้งมะล้วงเลยตั้งมะ่วงโดนๆปั้นๆนี่ผืนยังบริตัมทอนะตั้นซ่าต้องมีการปั๊บไม้เกิดขึ้นด้านจะแจกไับฟับเลยเลยับงน อาซิมเบงไม่ง่ายจอกซิหาพันคือหายหเต็มนำใจดิเออนำใจอย่าให้มันล่นหรือบ่ได้ดอย่าให้ัำกอนติดซิมอยู่ลำกลดกันหน่อยถึงดงเพ็นอันแต่เขาอยู่ในวัดมัดไม่ได้โชคใกล้จะเลยเงานี่ยบกใกล้สี่หายจนอายะกายะกินนามจะเสียเลยคนน่ะ เราซื้อตั้มซื้อน้ำถวายอันแม่แม่คนเฮ็ดเวียกในวัดเนาะมาแต่ห่อยก็ับแม่าะวอาจารย์คนบรยูมาเบียกทั้งนี้ลว่าทาเห็นกาแมเวนนเาคนบรรยูหน้าเมื่อห้เฮาอีกเห็นบจะซื้อให้คนนะจะจอกซิปเอ็ดจอกิเอ็ดจอกโกะกันถวายตัวน้ำเนาะไหมคะเนไหมคะมันคือสีบังเอินแต่เบิงเด้ออยเชลลเดอเรียบเรียงเด้ออาเจมีซื้อนักกับิเอจอกคำหนากะซื้อิปจอกเลยวันนี้เราซื้อให้คนอยู่ทั้งหลอดอก คือไรเอ้าเด็กหนึ่งหนึ่งเสามเจ้าสองเจ้านี่ซื้อคนละสิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นสามอย่างเนาะคือสิซื้อสามสิบสามเจาอันนี้เรื่องจริงได้พี่น้องอาอเจมี่กินี่เก็มาซื้อใส่ทีมงานทางหนดเพิ่นหนักกับสิบเอ็ดเจาะมาซื้อให้ยังทีมงานทางกระสิบเอ็ดเจาะคำหลามาซื้อไปให้ทางวัดเนี่กับสิบเอ็ดเจาะเนาะพี่น้องเนาะเมาได้ซื้อเลยคันแมนถูกเอฟซีถือแม่สูบมาโบแม่สูบไม่มาแม่สูบดูบ เป็นนางสาวอยู่บ้านเนาะไม่ใื้อต่กกี้เองาซื้อย่อมยค่ตั้งแต่เข้าห่านเจ้าฮาม่าและปิดเขามาขอทุกเคเื่อเขามีเงินติดโตอยู่แสนหนึ่งเขาซื้อน้ำหาชิบแพ็คอันหาชิพันอีกหาชิบ้านถวายไงยะเขาเบิดเนื้อมาโต้เลยอันก่อนเท่าสิขามไปไทยเขาบอกความจริงใช่ โดยเขามาขอ้เพิ่นเขาได้อยู่อันเขาถือเลข2องโตเจ้าหูบอเขาได้เท่าไหฮะหาสิบพันเขาจนตีดดองดองเอาไ่เคเลยนาะเอาแบบมันมากนะเขาเมิรเลวต่วันต่ว่าชีคามไปไท่เอง่วงนี้ชุขภาพ่าอกไปยดีย่างหยืมเงินไอโฟนยืมเงินไอพฟนเลขามไปเห็นงานเห็นงานในซองสาเดือนเลยอยู่ก็ได้แบนี้ ข้าบดบุกเบียกงานมันโอเคเจ้านายก็ดีแต่แบบข้าบัวมักข้าหมักหอมหมักรำข้าบัวยำทิมบัวยำปะเสียงบัดีกระย่าข่อยอยากฝึกคนตัวเองอยากไขมันหอมากอยามันมันพัฒนาไปร้ายกว่านี้ลูกคอลูกเสียงค่ะแล้เขาอยากเก่งอยากได้ควมผู้อยากได้อยังนีะเขาลดย้อมทิมเงินเดือนหมื่นแปดนั่นเออทิมเงินเดือนแปดพวันช่วงในกะติดหลบเดค่ะดลดเนี้ยขายยังเนี้ยพี่ลบเพราะว่ามัน มันโบทันเลยแม่เขาก็บสบายในช่วงนี้ไงเพราะว่ายืมเงินน้องคือแบบกู้แม่ก็ยืมของน้องยืมเงินออกกันคนละเถิงเลยเวลาพอแม่จะเป็นเงินเนาะแม่ก็เลยแบบตัดสินใจแบบไปไปบะไปบนก็ได้ไปได้ไปตามความความตั้งใจไว้ขอโตเฮงมาเนี่ยเ้อคำหลาอาจารคำหลาบอกแล้วอะไรบอกเด็กหน้าวันนี้เอสซีเพิร์ลเลี้ยงซิปเอสจบแม่เออเลือกกินไหมแม่อาจารย์ไปไม่ไปอันไปยายเดี๋ยวไปยายให้แม่หลัดไปยายก็ได้เอง กรเางกินก่อนเขากรเทยบุญบางทีดีิ่นก็เเทยนํเขาเนาะบมาหล่นไว้มาอนนี้ป้งไม่แล้วนะมาปึ๊บใครกันยายใจรกันยายนกันยายยายน c กำหลาซื้อน้ำห้กินเป็นมหาเศรษฐีใบเมยเออรับอันเออู่อันนากืรบารุรรบกำลังกำลังซีบตตง่กไม่หลังก็ได้กาแฟนมก็มีกระถเงก็กาแฟนมก็ได้ ตำกล้วยแบบแซ่บมากินอยู่เฮือนไ่เผาแซบอลีตำกล้วยยุบไหม้ำลายแจกุัวะไม่ขาวเพลพนวสาโเพชรสมวานแซบอลี่เด้โบแมนเรหอกไ่แซบอลีมาชิม่งเด้อขาม้อนคลุกั้วขาวบได้มากน้ิงแซบอิลีตำกล้วยนี่บแมนว่าเจ้าในแซบบ่สบายดีเด้ยงก่แซบนะตำกล้วยเออเลยกินบางหน้าก็แซบแซบอลี่เเขาไ่ได้ตัว

ไปเด้เอืเอยขอบขอบใจรลายเฮงเฮงเดมองน้าู่นี่างมเที่ยวมาดูดเด้อเอ้าาีนเนาะอะไรเนาะเออยังได้สอันลาไหมใครมีลองกินมีพาไปชนีเมื่อกินเขายืนเอันอีเม่อันเฮ็ดกินไปถาวต้นแรงวัชพะกับแป้งอะไรนะกระแม่เราคงบอว่าโอเบายดีนไปแวะทุกคนเด้อ